ไถเลยพอ
ฮะ
ไถเลยพอแต่ว่านาในเฮานี่ยังบ่ได้ไถ
อ๋อ
กล้าก็ยังฮอดบ่พอ
อืม รอหว่านกล้าแล้วหว่านกล้าพอมายังบ่
แม่น
อ๋อ
ว่าถามเรื่องหน้าน้องเจ้ยนะว่าสิพากันออกไปเบิ่งหน้า
มื้อใด
จักมื้อนี้เพิ่นบ่ได้อยู่มั้งน้องเจ้ย
อืม
คือว่าว่าว่าสิไปไถนานำหมู่
อืมไปนำกันครับบ่น้องดานี่
แม่น
อ๋อ
แต่ว่าเราจะไปทางใดได้ยินแว่วๆนะ
อืม
ได้ยินกระเจ้าเอ็นกันพอลุงหลาแหละ
อืม
จักอยู่เฮือนบ่อยู่มื้อนี้
อืม แสดงว่ามื้อนี้นั่น มีไผอยู่เรือนมื้อนี้เนาะ
ยันบ่พอแล้ว เออบ่เวียงเงินอิหยังอันนี้เฮาได้เก็บ น่ะ
ยัง
เฮาได้เก็บมันอยู่เดียวสองใบ
บ่
แม่น
แล้วตัวนี้สิเป็นเงินเดือนนะ
ตอนนี้ได้ซะ คือบ่คือกันหาว่าเนาะ
มันนั่นนั่น ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ บ่สมองสมบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่งพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงไชใจเกินร้อยพี่เนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยบรรยากาศครึ้มๆพี่น้องเนาะ บรรยากาศครึ้มๆแบบอ้าเตอจังใดมาเบิ่งมาชมนำกัน เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยเริ่มเป็นยามฟ้ายามฝนเริ่มสิหกอีกแล้วพี่น้องเนาะ เริ่มสิหกอีกแล้วเนาะเป็นอัน ยามนี้พี่น้องเอ้ยอะไรก็มาเบิ่งมาชมนำกัน เออเด้อต้องให้ทาง คนเพิ่นกินข้าวอยู่ อืม เด็กน้อยนำนี่เขาเอาไปได้บ่ซักอะ
ยัง
เออ
ติดต่อพ่อแม่เขายังบ่ได้
ยังบ่ได้อยู่
เลยเพิ่นก็พาคนตายอะ
ฮะ
คือพาคนตายแล้วเพิ่น
อ๋อ
จากเพิ่นสิประสานกันแน่
ถ้าคนมีคนเสียคนนั้นนำบ้านน่ะเพิ่นได้บ่ได้นะ
อืม
ซุมเจ้ามาอยู่นี่เขาก็บ่ได้ย่างมาบุญวินบ่
มาวานนี้เข้าห้องน้ำ
อืม
ได้ได้
อ๋อห้องห้องน้ำนี่คือเขาเจ้านี่มาเข้าอยู่เรือนเจ้าพี่
เข้าแล้วก็ว่าขออนุญาตนำเทื่อมันก็บ่ล้าง
โอ้
หมอหมอน้อยนะฮะ
อืม
เทื่อมันก็พลาดในเดินภาษามันนั่นแหละ
อืมอืม บัดเฮือนอันนี้น่ะบ่ได้แม่นเฮือนเขาบ่เฮือนเขาอยู่นี่
เฮือนเขาเองแหละเฮือน
เฮือนพ่อแม่บ่
แม่อืมเฮือนพ่อแม่อยู่นำกันแต่กี้
อืม
บัดนี้พ่อแม่ละ ไปเมือบ้านผัว ลูกเป็นอย่างนี้แล้วบ่จักแนวเฮ็ดช่างกะหมดช่างกะหมดแล้วเมือเฮือนผัวผัวบ่อยู่เด้ค่ะ
อืม
ผัวว่าบ่เวียงข่อยเมือได้เมือบ้านก็ได้แหละ
งั้นเรามันมัดเนาะ
ลาวมุนมัดคันบ่ได้กินก็ตีลาวลูก
อืม
ตีฮอดพ่อ ผิดกันแล้วตีกัน
ตีกันตลอด
ผิดกันตลอด เลย
อืม
ลาวเราบ่อยู่ เมียน่ะแล่นนำผัว โอ้ข้อยก็ฟัง จังกระดักกระดอ เขาสิได้กินหมดบ่เงินหลาย
ฮัลโหล
อยู่ไทย
เพื่อนลุงแก้ว จังได๋
โอ้
จังได๋น้อ มันบ่มีสัญญาณ
บอกเจ้า
ฮะ
ว่า เขาไปส่งสการคนตายพี่น้องเสีย
อืม
เสียอยู่ไส
พี่น้องพี่น้องเสียแต่มื้อนั้นหั่นบ่
แม่นละส่งมานี่
อ่าโอเคโอเค
โดยโดย
บ่ได้เฮ็ดงานอีกเนาะ
บ่
การ
มันก็การนะฮะ
เออเรา เป็นเคย
เออ
เคยในบ้านนี่เนาะ
เลย
พี่น้องเด้อพี่น้องทางยิง
อืม
ทางเมีย
น้องทางเมีย
ทางพุทธก็เป็นเขย
อืมอืม
ขาดบ่ได้แล้วมัน
โอ
ขาดข้าวไม้ควายแล้ว
้
ถ้า
ได้
ถ้าขาดขาด
ขาดคัน คันหาม
อันการหามมันก็ เขากินควายบ่
โอ้ <laughs> กินคุ้ยกินคุ้ยนี่คุ้ยอะไรนี่บ่คือว่าเอาชื่อเอาซีนเอาหยังมันมาให้
ควายนี่ล่ะ
ฮะ
ควายนี่ล่ะ
ควายนี่
เอาถึกห้าผู้บ่มีเด้อซะ
บ่มีก็ให้มีแหละ
อ้าวบ่มีก็ให้มี
เอ้า
เฮ็ดบ้านอันนี้ได้บ่มีก็ให้มีได้
โอ้ เออ
บ่มีก็ให้มีแล้วเจ้าเอ้ยเจ้าเฮ็ดผิดเด้อ
อ
เจ้าเฮ็ดผิดืเขา
ม
เจ้าคือเจ้าบ่มีคือคือไปตามกฎ
อืม อ๋อบ่มีก็ต้องให้มีเนาะ
แม่น
แม่น
พอเซ็นก็เซ็นนะเนาะชื่องัวชื่อควายมัน
เออ
เออยันว่าเว้าได้เฮาไปซื้อเอาเขาเอาหยัง เอาหัวเอาหยังเอาซีนเอาหยังมันซื่อบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นเอาเป็นโตมาแล้วได้
จูงมาแล้วแหละ
อื
<laughs>
ม
คันขาดคันหามล่ะ
อืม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 
ส่วนหลายคนคนก็บ่ค่อยขาดดอก
อืม
ตั้งกฎใส่กันแหละ
ย้านได้ไผกันเนาะ
แม่นล่ะ
แล้ว คันเจ็บขายาวๆก็ขอบเพิ่น
อืม
ไปบ่ได้
จำไปบ่ได้เฮาเป็นไข้เป็นหยังนะจังบอกเพิ่นเพิ่นอนุโลมแบบนั้น
แม่น แม่น
โอ้ อืม ลุงก็สิได้เข้าไปในพุ่นนั่นนี่เนาะ ไปบ่เพิ่นดีบ่
ยังว่า <laughs> บ่ได้เห็นหมูมีผู้อยู่กับบ่ได้บ่ได้เข้า
อืม อืม
ก็ได้กินทานก็กินทานเลยเด้แล้วนะ
โอ้แล้วแล้ว
คันเฮามาเจ็บกะ คันนั้นใครแน่ก็ให้เพิ่นเข้า
อืม
อยู่ในบ้านในเมือง
สมาคม
คันเจ็บ ก็บ่ให้เข้าแต่บ่มีผัวนะ
อืมอืมอืม เบิ่งนะยันเด็กน้อยนี่มัน
อืม
โดนขึ้นมา
ยันนั่น
อยู่ไกลครับ
ยันว่าไปไปยกมันทิ้ง
อืม
มันจับมีดจับหยัง
ก็นอนนอนอยู่เตียงลุกนำบ่ทันเลยเนาะ
เด้อวะ
<laughs>
บ่ทันเด้ มาน้ำในมาขอกินอย่างนี้เนาะ
แม่น
บ่ได้คอได้เดี๋ยวนี้จักไปกินอยู่ไส
บ่
อืม ตั้งแต่วันนี้เห็นมาเข้าห้องน้ำ
อืม
จักมาเข้ากินน้ำจักมาเข้าหยังบ่จัก เขาบาบัดก็อยู่นี่แหละ
อืมอืมอืม
อยากกินน้ำอยากกินน้ำในโอ่งในหยังไป
กินไปแล้วนะว่าแต่มีนะน้ำนี่เนาะ
ว่ามีนะ
เขาบ่ได้นั่นมาจากอย่างนั้นค่ะ
อืม
น้ำไม่น้ำ
ขอแค่ว่ามีกิน
ไม่กินกินแล้ว
กินโลด
บ่ได้ นั่นนี่
กินก็สิว่ากินเห็นเอาจอกจอกตัก ตักตักกินอย่างอย่างมือตื้อมือกัน
อืม อ๋อตักแล้วก็ถือมานำ
กิน ตื้อมือนำยันกิน
อื ม
คันนั้นก็ มาขอกว่าเอากระตุกเอาหยังมาเต็งให้
มัน คือว่าละมันมีแนวเบิ่งนะเฮาเฮาจะไปกินน้ำจังซั่นน่ะ บ่ได้แหละท้องเอ้ยท้องเลยเสีย
บ่ได้หรอกคือชุมเฮานี่
บ่ท้องท้องเลยสิเสีย
แม่นๆกินกับท้องเสียละ
เออ จะเป็นหยังก็ตามมา
<laughs>
<laughs> ไปกินน้ำเต้าแต่เพื่อ
แม่น
เอาแกงเห็ดมา
เอาหยังอีกบัดนี้
แกงเห็ดบ่
เออเอากินบาดนี่แกงเห็ด
แกงเห็ดปวก
อืม <laughs> เออ
มันก็หักดอกมาตีนมันค่ะ
ดอกใหญ่เด้
บ่หลองใหญ่อะดิเนาะ
น้องวีชื่อวาน
เออสามตีนเฮ็ดละโงกเนาะ
ปวกดอกใหญ่
อืม
สามตีนเฮ็ดละโงกดอกมัน
มากินข้าวนำกัน
กินไหมกินไหม
เอากินกินแกงเห็ดนี่นะเฮาก็เช้านี่
บ่ยัง มา
ช่วงนี้น่ะ
กินนำกัน
แกงเห็ดนี่แหละเช้านี่น่ะ <laughs>
แกงแกง
เออ
แซ่บๆมาพ่อแม่พี่น้องกินนำกันเด้อแกงเห็ดปวก
อืม แนวอัน
เฮ็ดปวก
เว้ากับเมียอยู่โอ้ยช่วงนี้กินแต่เห็ดเดี๋ยวจนเมื่อยแล้วว่ะ กินเห็ดหลายโพดว่ะ
แล้วเฮ็ดออกเลยมีเช้าเฮ็ดแล้วเฮ็ด
อืม มันออกอยู่ไสก็นั่นแหละเดียว
อืม เอาช้อนวานเนี่ยนอนอยู่นองวีเอามาก็
อืม แล้วเวลาชื่ออยู่ลงบ่
ไปรับชื่ออยู่ดง
โอ้
อยู่หน้าตัวเองทุกแหละเขาคายมาแต่ดงเลยรับชื่อเอา
อืม อืม
คือคือคือเขาเขาบอกเขาบอกเราบอกเรา
อืม
เขาหาได้แล้วเขาเขาบอกให้ไปเอาเอาอยู่ไหน
อืม
นี่ก็กระโทรเลยมาเอาเด้อเฮ็ดเขา น้องวีจะออกไปซื้อเอาน้ำเขานะ
มันหลายแบบนี้นั่น คำว่านั่นนะเราไปตลาดตะดีไปชิโน่นะเราเอาเบอร์แม่ค้าไว้โดด
อืม
บัดนี้เราซื้ออยู่พี่ เราซื้ออยู่พี่แหละคำเราได้หลายแล้วเราโทรใช้เขา
อืม
เราได้นะโทรใช้เขาแล้วเอาลงไปส่งเขา
น้องวีนามาบ้านเลยค่ะ คนขาย
เขาอันนั่นอยู่แล้วแม่ค้าอยู่ที่นู่น ที่แต่เราบ่มี
โอ้เนาะ
อืม บ่ได้นั่งอีกเราไปขายเขา
ผู้บ่มีกระชื่อในบ้านนี่ ผู้บ่ได้
ผู้บ่มานก็บ่มานได้ไปหาเห็ดนี่
แม่น
ผู้บ่จักบ่อนมันเคยออก
ส่วนหลายส่วนหลายมีแต่พวก
บ่เรื่องเหรอ เรือภาษาผสมหรือว่าเรา
อืม
ไป
ฮะ
โอ้มาแต่หาเห็ดนั่นกันเนาะ
ผู้ ผู้ผู้ผู้เคยขายแล้วมันได้ขาย
อืมเขาจื้อบ่อนมันออกเด้
เขาจื้อเขาเบิดเขาเอา
ผู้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 เคยหาขายไปหา
บ่ได้เนาะ
เกือบเกือบบ่จะพ่อพ่อดอกกูละ
<laughs>
เขาพ่อจะบ่นเขาเอา
อืม ดอกไงอะดีพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งทางอัน ทางข่าวบ่ชงก่อนบัด นะพี่น้องเอ้ย เห็น น้องๆอยู่ เนาะ ยัง แบะ เชือกของแท่งแบะ โอ้
มาเนาะ
มีลูกค้ามานมานมาน
แม่นมาเด้อเด้อ
มีลูกค้าเข้ามา
สบายดีเด้อ
โดย อ่าซื้อหยัง น้ำปั่นบ่
แม่นเดี๋ยวรอขนมปัง
โอ้ได้ว่ากินเฟอนะ อืม
มาแต่เช้ามื้อนี้
เนาะ
แม่น
มันแต่เช้าอยู่เหมือน ได้เฮ็ดปวกบ่ได้บ่
บ่ได้ไปหา
เออ
ลูกค้าเขามาหลายนี่มัน
อืม
มานอยู่มื้อนี้
อืม
เพิ่นว่าสิไปแล้วคนหลายแล้วบ่ให้ไป
อืม
เห็นบ่ทันแล้วบ่เดียวว่า
แม่นนั่นแหละ
เอาเพิ่นยังบ่คล่องแคล่วปานใด
เนาะ
แม่
เพราะมันยังบ่จักอันนั้นปานใดรถ
แต่อีกอย่างก็ให้เพิ่นอยู่นำแม่แน่ แม่ก็ได้แม่ก็ต้องล่มแน่
น้องวีบ่ได้เป็นหยังน้องวีมื้อน่ะเนาะ <laughs> บ่ได้ลงบ่จ้ะบ่ได้ล้มบ่ แล้วประกันแข้งขาบ้าเราไปตำหยังค่ะคือช้ำเนาช้ำหยัง
คือว่าน้องวีบ่เป็นหยังเนาะ
ฮู้เลย แม่
รถก็บ่ได้เป็นอีหยัง
เอ
แม่เจ้าไปตกจังได๋เนาะ
อ
นะ อันนี้
เป็นแข่งซ้ำหน้าไพ่บ่
มันไปไล่อัน <laughs> ไล่ลูกค้าบ่ชงมาจักนี่ใครแต่ว่าเพิ่นซื้อเครื่องก่อนน่ะเนาะ
บ่
<laughs> ถ้าเพิ่นบ่ซื้อเครื่องก่อนเพิ่นปบบ่แฮงแน่
ภาษาบ่อยากอายกล้องไปหน่อยนึงแหละ
เนาะอืม
งามอยู่เนาะสิอยากอายกล้องวะ
อืม
บ้าเรียงกัน
ไม่นี่เพิ่นยังบ่มาเอาติว่าจุ
ยังเพิ่นมาหาแต่คนงานเพิ่นได้คนงาน
เออ เพิ่นมาหาคนงานไปเฮ็ดงานนำ
แม่น
ได้ยังยังอีกสิบพันผู้ใช้นี่นี้เหลือเจ็ดสิบ
เพิ่นมา สองสามมื้อแล้วเพิ่นมาหาคนงาน
มาติดต่อหาคนงานนี้
แม่น
ยังบ่ได้จักคนบ่
ยัง มาเมื่อวานนี่ล่ะมีคนงานแบบสี่ห้าคนว่าสิไปแล้วเพิ่นว่าสิขึ้นมาเอา
อืม
แต่ขึ้นมาบัดนี้แล้ว ติดต่อไปก็บ่ได้ <laughs> จื้อซ้ำว่าตัวเพิ่นซื่อ
เขาไปหาเฮ็ดไปจัก
นั่นแหละจังว่าเขาไปหาเฮ็ดว่ะเพิ่นแล้วมานั่งท่าโดนเติบไปได้
อืม
แต่อีกอย่างก็ย่านแบบเพิ่นค่าพี่น้องเพิ่นเสียย่านเพิ่นยังบ่ลง
เนาะ โอ้มันมี เฮือนดีเฮือนหยังแน่นำบัดนี้เนาะ
แม่
มีเฮือนดีเฮือนหยังแหน่เพิ่นก็อาจจะบ่ ไปก็มี
แม่
เพราะว่ามันส่วนหลายทางนี้แบบว่า คำว่าแบบพี่น้องใกล้เคียงแบบปะกันบ่ได้แล้วมันดุมไปโลดเนาะ
แม่นแล้ว
ไปทางอันนั้นเบิด
<laughs> สิเมื่อปลาหมูแล้ว
อืม ฝนบ่ได้แฮงมื้อเช้าทางนี้เนาะ
บ่
เออพอดีอันนั้นเนาะ พอดีอัน
ถ้าคุยจะว่าจังใดบ่ได้จำฝนตกลิ้นเดือนเก้าเยอะๆๆซื่อ
อืม ถึงเติบบ่
โดนเติบเจ็ดโมงกว่าๆไป ว่าสิไปตลาดมื้อเช้านี้ก็บ่ได้ไปซ้ำ
อืม อืม
คน
มันนั่นเนาะ
คนละทางซ้ำ
ตกลัดทาง
เอ้ารถข่อย
เอาไปส่ง
ฮะ
ส่งนี่ก่อน รถเข้าห้านค่ะ
เออคิดว่าจะรถค่อยไป
บ่บ่ได้เอาไป
อ่าบ่ไป
จะพากันไปใช้บัด
ไปไถนาช่วยหมู่
อ๋อ
มันไถหุดนาแล้ว มาถ่ายอยู่บ้าน
อืม
ลานเฮาเองแหละ
อืม
เพิ่นมาถ่ายซอยเดียวหมู่เพิ่น
อืมอืมอืม เริ่มไถหุ่นได้ติ
แม่นเริ่มถ่ายหุดแล้วทางบ้านเฮา
อืมเจ้ายังไม่ได้ไถเนาะ
ถ่ายแล้วพอ
ฮะ
ถ่ายแล้วพอแต่ว่านาแต่เฮานี่ยังบ่ได้ถ่าย
อ๋อ
กล้าก็ยังฮอดบ่พอ
อืม ดอหว่านกล้าแล้วหว่านกล้าพอมายังบ่
แม่น
อ๋อ
ว่าถามเรื่องหน้าน้องเจ้ยนะว่าสิพากันออกไปเบิ่งหน้า
เมื่อไหร่
จักมื้อนี้เพิ่นบ่ได้อยู่มั้งน้องเจ้ย
อืม
คือว่าว่าว่าสิไปไถนานำหมู่
อืมไปนำกันครับบ่น้องด่านี่
แม่น
อ๋อ
แล้วว่าเราจะไปทางใดได้ยินแว่วๆนะ
อืม
ได้ยินกระเจ้าเอ็นกันพอลุงหลาแหละ
อืม
จักอยู่เฮือนบ่อยู่มื้อนี้
อืม แสดงว่ามื้อนี้นั่น มีไผอยู่เฮือนมื้อนี้เนาะ
ยันบ่พอแล้ว เออบ่เวียงเงินอิหยังอันนี้เฮาได้เก็บ น่ะ
ยัง
เฮาได้เก็บมันอยู่เดียวสองใบ
บ่
แม่น เอานะ
อ๋อ
บัดสีสันก็บ่คือกันเนาะ
เดี๋ยวนั้นตัวนี้มัน เป็นเงินปลอมนะตัวนี้
เฮาก็คิดว่าไปซั่นแหละ ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เงินปลอม เลย
<laughs> ตัวนี้เด้อค่ะตัวนี้คือสิแม่นของแท้เนาะแต่เบิ่ง
คืออยู่ตัวนี้ ว่าเอ่อ ของมัน ของแท้อยู่ตัวนี้มันมันเก่าเลย
เออ
มันเหยาะเลยตัวนี้ของปลอม
เออ ของแท้เนาะอันนี้ อ่ะพอดีได้เฮ็ดควันถุงนะ
อื้อหือเงินคนโต
<laughs> แม่น
อืม เฟอได้ขายจักถ้วยได้เฟอมัน
สี่สิบห้าถ้วยละ
เออแสดงว่ามีคนนั่นอยู่ชั่วมื้อนี้เนาะ
แม่น เข้ามาอยู่มื้อนี้แต่เช้ามาแต่เช้าซั่นว่ากันเว้ากับหนูนี่มาแต่เช้าแล้วมื้อนี้
อืมแบบนี้แหละเป็นพ่อค้าชาวขายมันก็มีมือได้มือบ่ได้หั้นแหละ
แม่น
เราต้องอดทนสู้ไปพยายาม คือว่าจิตเราเว้าหั่นแหละ ใครกลัวบ่มีเด้อืม
แม่นเด้ใครกลัวบ่มี
อ่าเฮามีหันค่า ใครกลัวบ่มีเราอะ
ว่าสิลงไปเอาขนมมาตื้มนี่แหละ ขนมหมดแล้วบ่ได้มา
อืม อืม แต่แล้วมื้อนี้ยังเทื่อมีคนดอกคนดีคนออกออกมาแต่ถิ่นผีถิ่นหยังเขา อาจจะแวะมากินมาหยังก็มี บางคน
แม่นครับช่วงนี้อะคนกำลังคือเพชรปวก
อืม อยู่บ้านในก็มีบ่ร้านขายเฟิน
บ่บ่มี
บ่มีบ่
แม่น
เออ เฮ็ดปวงออกลายได้ไป อยู่ป่าอยู่ดงเดียวนี่เนาะ
แม่นป๊อกระเจ้ามาหลอกขายเด้เมื่อวานนี่
อืม
ว่าแต่ซ้ำไปขายอิหยังนะ
อืมๆอยู่ในเพิ่นก็คือสิบ่มีไผหรอกมื้อนี้ผู้ช่วยก็บ่ได้นั่นเพิ่นว่าเอื้อน้องเพิ่นเชียร์
กระเจ้ามาฝากขาย
คือสิบ่มีไผหรอกอยู่ใน
อ๋อ เสียแต่เมื่อวานนี่บ่ได้ จังว่าก็เจ้าไปมื้อนี้บ่หรือวานนี้
อืม แต่มื้อนี้แหละเพิ่นเว้า
อ่า อ่ามีไผอยู่เฮือนซ้ำต้องเนาะ
อืมบ่มีไผ แต่ลุงแก้วได้สิออกไปจอบเบิ่ง ไปนะ
เมื่อวานนี่ออกไปจอบเบิ่งโยกไปเบิ่งน้องจ้อยเมื่อวานนี่
อืม
อยู่จังไดคิดจังไดเด้วะ
อืม
เออแต่วัยรุ่นซ้ำ
อืม
เอาแกงเห็ดปวกออกไปให้เพิ่นพร้อม
อืม
แต่ก็ปั้นน้ำปั้นออกไปให้ เอาลงหล่าเอาลงจ้อยแล้วอยู่ ตอนแรงก็ เพื่อก็เอาไปให้กินแกงเห็ดปวกเพราะว่าได้กินแต่แกงเห็ดปวกเมื่อวานนี่
ช่วงนี้เนาะ
แม่นสามคาบเลยเมื่อวานนี่
ช่วงนี้เฮ็ดปวกนะว่าง่ายๆจ้ะแบบอยู่ไสวะเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าหลาย
แม่นเห็ดปวกหลาย
พอ อ่าเบิดเดือนนี้ต่อไปนี่ เฮ็ดละโงกนี่ยังบ่หลายยังนำตลาดก็ยังบ่ได้เห็นหลายเดะ
แม่นบ่ได้ยังบ่มีไผได้นะอยู่บ้านเห็ดละโงก
มันวิทย์ตัวนี้พุ่นบ่จ๊ะวิทย์จุดเฮ็ดปวกของนี้บ่จ๊ะ
จังว่าเนาะ ส่วนหลายเห็ดละโงกนี่มันมักออกประสบกับดำนาเห็ดละโงก
ช่วงฝนอยากตกดินเนี่ยเนาะ
แม่นตาเห็นแต่ละปี
ช่วงฝนอยากตกดินมันนั่นน่ะ
ช่วงดำนาแล้วมันกึบออกก็ได้
อืม อืม อยู่ใกล้ทางเนาะแล่นไปแล่นมาได้รถ อืมเริ่มมีขี้งัวอีกแล้วบัดนี้เนาะ บางช่องชะมื้อนั่นคือว่าบ่เห็นขี้งัวนำเดิน
มันนอนเด้เมื่อคืนนี่
บ่
แม่
คืนมามาหลายขึ้น
เออ เริ่มมีขี้งัวนำทางเขา ยังบ่ผูกบ่
เดินทางอะไรเนี่ย
อืม เนาะพี่น้องเอ้ย ไปเวียนเข้ามาทางนี้มาอันนั้นอีก วันนี้คือสิบ่ได้ออกไปทางนอกดอกเพราะว่า ทางอันเพิ่น บ่มีคนอยู่เนาะพี่น้องทางนอกเพิ่นก็บ่มีคนอยู่ทาง อ่า เราเองก็จะได้จบคลิปลงแล้วก็จะไปทางอื่นต่อเนาะพี่เนาะ ไม้เพิ่นมาซื้อไปเฮ็ดไม้อ่าอันนั้นด้านหลังด้านเพิ่นพี่น้องคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องเนาะอ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ